ถ้างั้นถามเรื่องหายใจก่อน สูดหายใจเข้าออกเต็มปอดไหมครับถ้างั้น
ครับเต็มครับแต่รู้สึกว่ามันจะแน่น มันเหมือนว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรติดแล้วเรารู้สึกว่ามันแน่นแน่นหน้าอกอะครับแต่หายใจได้ปกติครับ
เดี๋ยวถ้านั้นออกนะฟังให้ดีนะครับถ้างั้นนะ เอาฟังให้ดีนะ ยกมือซ้ายขึ้นเหนือศีรษะมือขวา นี่นะฮะมือขวา
ใช่ ครับ
จกจักระแร้เนี่ยรีดออกมามันจะมีเส้นเลือดใหญ่ที่เหนือราวนมเนี่ยนั่น กดนั่นขึ้นลง นะกดนวดจากจักระแร้มาถึงนมเนี่ยนะครับ นะมือนวดไปนวดไป
ทางแล้ว
มือนวดไปแล้วก็มือซ้ายก็ยกขึ้นยกลงขวาก็สลับกันซ้ายขวาทางนั้นน่ะ ตั้งแต่มีเส้นเลือดเส้นนี้เส้นเดียวที่มีปัญหาที่มันแน่นหน้าอก นะ
ครับอาจารย์เป๊ะเป๊ะเนี่ย ตรงจักรแร้เป๊ะเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เห็นในจอไหมครับนี่ในจอเนี่ยผมทำตัวในจออยู่เนี่ย
อ๋อผมยังไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่นะฮะ
ดูในจอเนี่ย เห็นไหม น่า สลับกันซ้ายขวาอย่างเงี้ยเห็นไหม ถ้าแน่นหน้าอกครับ แค่เนี้ย แล้วก็เคาะหน้าอกก็บนเนี่ยตึงตึงตึงแบบเนี้ย สองข้างเนี่ย เคาะหน้าอกเหนือราวนมเนี่ย ไม่รู้เคาะ ทำ เสียงสะท้อนมากเลย ตอนนี้เสียงสะท้อนมากเลย เสียงสะท้อนมากเลยใช้ไม่ได้เลยครับ เสียงสะท้อนมากเลยใช้ไม่ได้เลยครับผม อย่าให้เสียงสะท้อนมา ฮัลโหล
ครับ
ตอนนี้ได้ยินแล้วเมื่อกี้เสียงสะท้อนมากเลยเมื่อกี้นี้
อ๋อ พอดีผมใช้โทรศัพท์สองเครื่องครับอาจารย์
โอ้โหมีหน้าคลื่นมันเล่นงานกัน
พอดีอีกเครื่องหนึ่งมัน ใช้โทรศัพท์หูฟังไม่ได้ครับ
ครับผม ดีขึ้นไหม
อ่า
ในจอนี่มีคนพิมพ์บอกว่าใช้น้ำอุ่นเกือบร้อน จะดีไหม น้ำอุ่นน้ำร้อนน่ะดื่มเข้าไปแทนให้ ถ้าบอกว่าแคปซูลมันไม่ละลายอ่ะ เจอน้ำร้อนจะละลายไหม ประมาณนั้นนะครับ มีคนในจอเขาพิมพ์มาบอกนะครับ หลุดไหม ที่จริงขนาดนี้มันน่าจะหลุดนะถ้าหากมันเป็นแคปซูลนะ มันต้องเข้าอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติเรากลืนอาหารมันมากมันใหญ่กว่าแคปซูลนะครับ
ใช่ครับแต่ปกติผมเวลาผมกินประมาณสักชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงมันก็เหมือนกับว่า มันก็จะหายนะครับอาการแบบนี้แต่อันนี้คือมันตั้งแต่10 โมงเช้า
อืม
เมื่อกี้ผมก็กินน้ำอะไรเขาเรียกว่าอะไรน้ำกล้วยอะครับผมไปเอาจากต้นกล้วยมากิน
อืม อืม
มันก็ยังเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กินกล้วยก็ยังเหมือนเดิม
อืม
แต่ผมรู้สึกมันเหมือนกรดไหลย้อนนั่นแหละครับแต่คือมันติดนานผมก็เลยผิดสังเกต
อ๋อ ครับผมครับผม มันติด มันเจ็บแสบนานกว่าปกติ ก็เลยผิดสังเกต
ใช่ครับ อันนี้ก็ตั้งแต่8 โมง10 โมงเช้า
ครับ ถ้างั้นตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นไหมมีส่วนดีบ้างไหมอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับครับรู้สึกดีขึ้นครับ ตั้งแต่นั้นที่เราทำกับอาจารย์นะครับ
ครับ
มันก็รู้สึก สบายขึ้นครับ
นี่เอาตัว
สบายตัวแล้วเราสบายหายใจง่ายขึ้นประมาณนี้แต่มันก็ยังมียังรู้สึกนะครับอาจารย์
ครับ ถ้าเป็นรู้สึกก็น่าจะเป็นร่องรอยได้ไหม
ครับอาจารย์ได้ครับ
เป็นร่องรอย คล้ายๆกับว่า
แต่เดี๋ยว ครับ
พยายามจับความรู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมดีขึ้น1 หรือ 2% เนี่ยไม่รู้ขอให้มีคำว่าดีขึ้นรู้สึกตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวต้นทางเหมือนขึ้นบันไดขั้นแรกอ่ะ
ครับดีขึ้นครับ
นั่นแหละนะอย่าเพิ่งใช้คำว่าหาย
ครับ
ครับมีร่องรอยบาดแผลประมาณนั้นที่มันกลืนเข้าไปตอนต้นเห็นไหม
อาจารย์ครับแต่เวลาหายใจเข้าลึกๆลึกๆแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกมันจะรู้สึกว่าโล่งเลยฮะ แต่เวลาหายใจปกติมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้ฮะประมาณนี้ฮะถ้าหายใจเข้าลึกๆใหญ่ๆแล้วก็
นั่น อ๋อ
ปล่อยลมหายใจมันก็โล่งเลย แล้วมันก็ว่าสักแป๊บนึงมันก็กลับมาปิดเหมือนเดิมแบบนี้ฮะอาจารย์
ถ้าอย่างนั้นฟังให้ดีนะทำบ่อยๆถ้างั้น นะ
ครับครับได้ครับ
ไอ้ที่บอกว่าถ้าหายใจสูดไปสูดหายใจไปลึกหยุดกลั้นนานๆก้มกดนี่นะครับ ไอ้ต้องกดนานๆเนี่ยฮะ แช่ไว้ พอเวลาเราปล่อยการกดปุ๊บท้องเนี่ยนะฮะแล้วก็หายใจมันต้องจะโล่งใช่ฮะงั้นก็ต้องทำบ่อย
อ๋อครับได้ครับ
ๆ ทำจนกว่าที่มันจะพึงพอใจอย่างยิ่งเนี่ย แล้วก่อนหลับก่อนนอนตรงนี้เพราะเราจับทางมันได้แล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ใช่นะ เช่นทำสัก 4-5 ครั้ง 5-6 รอบก่อนหลับก่อนนอนวันนี้อย่างเงี้ย เราไปในร่องนี้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราทำไม่ได้สูญเสียเสียหายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับได้ครับ ครับ
นะ เอาเลยก่อนจากกันถามว่า เซสว่าดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ลองประมวลผลเองดูสิครับ
ยังรู้สึกยังติดเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเวลาหายใจเข้าลึกๆแล้วชุนปล่อยลมหายใจออกเหมือนกับว่ามันจะโล่งเลยเหมือนไม่มีอะไรติดค้างแต่เวลาปล่อยไม่ให้หายใจปกติธรรมดามันก็รู้สึกจะแน่นเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำบ่อยทั้งนั้นเนาะ
อ๋อครับได้ครับได้ครับ
ก็มี พอเวลามาตีกรอบให้แคบเข้าก็ต้องทำบ่อยๆนะเราหวังผลคือหายใจโล่งโอเคไหม
ครับ ครับ
นั่นแหละ ก็ฝากเอาไว้ให้ทำตรงนี้ก็แล้วกันก่อนทำนอนคืนนี้เนาะ
ได้ครับ
โอเคด้วยความยินดีนะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี
ครับ นั่นแหละ ได้แค่นี้ อ๋อมีรายเดียวที่ไม่ผ่าน <laughs> ตั้งแต่เปิด อะไร เปิดบริการมาตั้งแต่กี่วันมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่1 กันยาใช่ไหม อันนี้วันที่12 13 กันยา มีรายเดียวที่ไม่ผ่าน นอกนั้นก็ผ่านหมด แต่เป็นกรดไหลย้อนแล้วก็ว่ากันไป ก็คงจะมาจากคำนี้ด้วยครับท่าน เพราะว่าคนเราเวลาเคยดื่มกิน เพราะปกติแล้วเวลาจะกิน มันต้องแกะแคปซูลทิ้งไป ก็ได้เป็นได้ผล แต่พอเรามีแคปซูลมาปุ๊บ มันติดคอ ก็เลยตกใจ เชื่อว่า <laughs> ตกใจมากกว่า <laughs> นะพอตกใจมันกลัวทีเนี้ย มันก็แปลกในร่างกายเราเนี่ย ไม่รู้ถ้ามีคำว่ากลัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็มันหดกล้ามเนื้อมันหดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ตกใจแล้วกลัวห่อเหี่ยวไปเนี่ยได้ไหมครับเดี๋ยวว่าเนี่ย